ตระมือตระเดมากายภาพบำบัดนะคะ น้องหมาติดหัดนะคะ ก็คือยังไม่ทันไปฉีดวัคซีนไข้หัดนะคะ เป็นหัดซะก่อน ทีนี้พอเป็นแล้วอ่ะ มันอาการมันหนักแล้วน้องก็เดินไม่ได้ เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ แก้ตามอาการไปก่อน เขาบอกว่า นวดๆๆ ดูตาม YouTube นะ ถามว่าฉีดยาไหม ไปฉีดแล้วนะคะ ก็หมอให้ยามาสองตัวแล้วมาฉีดที่บ้าน หมอบอกว่าฉีดติดต่อกัน 5 วัน ปุ้มปุ้ย ไม่ ไม่ ปุ้ย คือป่วยสี่ตัวนะคะ อยู่ดีๆ ก็ร่วง คือกะว่าเดี๋ยวครบ 3 เดือนจะเอาน้องไปฉีด ก็อันก็ไม่เคยเลี้ยงหมา <laughs> อีกสี่ตัวนี้ก็ไม่ซุกซนนะ แต่หนักคือสามตัวนะคะ แต่ตัวนี้จะหนักสุด ก็คือกล้ามเนื้ออ่อนแรง ตอนแรกเขาจะเดินไม่ได้สองขานะคะ ทีนี้ก็เดินไม่ได้สี่ขาแล้ว เหมือนเอวจะแข็งๆ นะคะ ไข้หัดหมานี่คือมันเกี่ยวกับระบบประสาทนะคะ ถามว่าติดคนไหม ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ได้ เราต้องรักษาเขานะ ไม่ก็แล้วแต่สุดความสามารถนะคะ หมอก็พาไปแล้วนะคะ คือเราพา เขาอาจจะอาการหนักแล้วอะ คือเขาเดินไม่ได้สองขาแล้วเอาไปแล้วหมอให้ยามาฉีดที่บ้านสองตัว อย่าดื้อ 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 แต่ไอ้สองตัวนี้ไม่หนักเท่าตัวนี้นะคะ ก็ต้องทำตามหมด ก็ดูตาม YouTube เขาบอกว่าให้นวดวันละสามเวลา วันละนาที 2 นาทีต่อครั้งนะคะ คือไม่อยากเลี้ยงหมาพิการ อาการเริ่มแรกอะคือไม่รู้ เพิ่งไปศึกษาข้อมูลมา เขาก็จะซึมๆ อะไรเงี้ย แต่เจ้าสี่ห้าตัวเนี้ยคือเขามีด้วยกันเจ็ดตัวเนาะ เราก็ไม่รู้เขาซึมไม่ซึม ก็เล่นตามประสาเด็กอะ แล้วก็ร่วงผอยๆ แล้วเขาจะมีตุ่ม ตุ่มเม็ดใสๆ แล้วก็เหมือนมีหนองอะ เออ ตุ่มมันสุกแหละ ก็นึกว่ายุงกัดแล้ว แล้วก็ยามาทา แล้วก็ให้ยาหมัดยาเห็บเลยไป อาบน้ำอาบเนิ้มไปนะ ก็ไม่รู้ว่ามันคืออาการของหัด น้องเขาไม่ซึมเลยนะ ถ้าซึมเราก็จะพาไปหาหมอ อยู่ดีเขาก็ซึมซึมปุ๊บก็เดินไม่ได้ <laughs> คือเหตุเกิดแค่วันเดียวเองนะ แล้วอีกวันรุ่งขึ้นก็พาไปหาหมอ เออ ใจเย็นๆ ทีละตัวนะคะ ก็จะรักษาตามอาการเรื่อยๆ นะ แล้วก็มาอัปเดตอาการกันว่าน้องจะดีขึ้นไม่ดีขึ้นไหม ก็รักษาเหมือนคนนี่แหละค่ะ มา ก็นวดขา ไม่เอา ไม่เอา บุญรอด มานี่ <laughs> อันนี้ก็จะใช้ยาหม่องผสมด้วยนะคะ นวดเข้าไปนะ ตัวนี้ไม่หนัก ตัวนี้เป็นแค่สองขานะ ส่วนไอ้จูเนียร์เนี่ยเป็นสี่ขาเลย เออ พูดแล้วรู้เรื่องเลยนะ พูดแล้วมามองหน้านะคะ ตัวต้นเหตุต้นนี้ตัวนี้นะคะ เขาเป็นหัดก่อนแล้วเป็นตุ่มเป็นตุ่มรักษาหายแล้ว ทีนี้น่าจะขึ้นสมอง เหลือแพนด้าอีกตัวหนึ่งนะคะ นวดฝ่าเท้า นวดขา มันกายภาพบำบัดคนนี่แหละค่ะ นอนหงาย นอนหงาย <laughs> ไม่น่ารักเลย ขนเฮียน ขนเตียนเลย นอนอ่องมองเอ็งแมงสามตัวนะ แม่เขารักษาก็สงสารนะ เลี้ยงเขามา จริงๆ ว่าตั้งใจเลี้ยงอะ นะ เนี่ยสามตัวเนี่ยเดินไม่ได้นะคะ เป็นไข้หัด แต่ก็อาการทรงๆ นะคะ แต่ก็เนี่ยเพิ่งนวดวันแรกนะ ไปดูใน YouTube มา แต่ยาฉีดแล้ว ยากินแล้ว ฉีดแล้ว ฉีดยาวันละสองเข็มนะคะ ฉีดเข้าสะโพก แล้วก็วันนี้มากายภาพบำบัดนะ ตัวนี้เป็นก่อนนะคะ แต่ก็ไม่รู้นะ เราไม่เคยเลี้ยงสัตว์นะ เขาเป็นตุ่มเล็กๆ นะคะ ที่ไหนได้เป็นหัดหมานะคะ เขาก็เล่นด้วยกันเจ็ดตัวเนาะ ตัวไหนแข็งแรงก็น่าจะรอดนะคะ อันนี้เป็นตัวที่สามนะคะ ตัวนี้เป็นก่อนอยู่ดีเขาก็ซึม ก็คิดว่าเป็นไข้ธรรมดา ด้วยความที่เรายังไม่ทันไปฉีดวัคซีนหมาเนาะ ว่าเดี๋ยวครบ 3 เดือนแล้วจะไปฉีด ยังไม่ทันไปฉีดเขาเป็นซะก่อนนะคะ และตัวนี้เป็นตาม แล้วก็ตัวนี้ตาม อีกตัวหนึ่งก็เป็นนิดหน่อย แต่ว่าฉีดยาน่าจะทันนะคะ ส่วนตัวนี้ก็ขาหน้าเดินได้ ขาหลังเดินไม่ได้ ส่วนตัวนี้ทั้งสองขา ตัวนี้สองขา แต่อาการโดยรวมก็คือเขาสดชื่นนะคะ เท่าไหร่เท่านั้นเนาะ ฉันก็พยายามเต็มที่แล้ว เพราะว่าไม่มียาแก้นะคะ คุณหมอบอก ก็รักษาตามอาการ อันนี้เพิ่งทายาเห็บหมาไปนะคะ หายไวๆ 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 เดี๋ยวจะมาอัปเดตอาการน้องเรื่อยๆ นะคะ